อันนี้เป็นปลาแซลมอนที่พี่น้องบ่แม่นบ่แม่นแบบว่าสดๆเด้เพิ่นดองไหม วาซาบิเหรอไม่รู้ อืมซูชิซ่าซิเซ่เซ่เซ่บาอ่าเซ่เซ่หอมใส่เท้าหินหินซิซ่า ฮัลโหลสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องปองป่ายสู้กูสุกคนมือนี่อยู่กับครอบครัวแพ้วผ้าแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ชาแนล
สวัสดีค่ะ
<laughs> มือนี้นะครับผมอยู่บ้านอยู่ซอยพี่น้องโคบอกโควิดบ่ได้ไปใส่ในตาทุจ้ากับลูกพี่เกียรติทุจ้าไงทุจ้า แฟนคลับบอกว่าเวลาน้องเปิดคลิปขึ้นมาอยากให้คุณพ่อคุณแม่ให้น้องทุจ้าทุกครั้งจะได้ฝึกให้น้องมีความแบบว่า อ่อมน้อมถ่อมตนไปเรื่อยๆคอยดีเปิดคลิปบ้านเนี่ยคอยจะพาลูกทุจ้าตอนนี้พี่น้องนะครับผมทุจ้า อาริกาจ้าเอ้ยคือหูจากความแบบว่าแบบเมื่อคืนเลย
ค่ะ อ่ะพี่เคสสวัสดี เอฟ ซี ด้วยพี่เคส
สวัสดีคะ
อื่ ม
หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ <laughs> มื้อนี้สิมากินพี่น้องสิมากินอ่าปลาแซลมอนดองแล้วก็กุ้งดองพี่น้องสั่งมาจากอันใน Google นะยังล่ะพี่น้อง
เอาเทได้เร็วในหิว
อันบันนี้เขาบอกที่มาที่ไปก่อนเพราะว่ามันช่วงนี้มันโควิดไงที่มาที่ไปคือว่ามันโควิดนะครับผมบอกที่นี่พ่อแบบ พ่อแบบว่าเขาประกล้าไปใส่ไงบางทีแบบของสดในตลาดแล้วก็แม่กล้าไปเราก็เลยสั่งมาลองกินมามันเสียบบอเพราะว่าเห็นผู้นั้นผู้นี้กินก็เลยอยากพี่น้องนะครับผมก็สิมาสั่งมากินอย่างนี้กระปุกนึงมันเกือบสามร้อยพี่น้องมีกุ้งมีแซลมอนด้วยนะครับอืม แล้วก็มีปูเนื่องจากใครเนี่ยจากพี่เอบอ
ตะตะตึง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 ตะเอ้าอีหลาจะกินตุ๊กตาแล้วล่าสุด
เราจะเปิดพี่น้อง นี่ไงที่มันเป็นสิเห็นไหมเนี่ย
อืม
แบบนี้นะครับทุกคนนี่แบบนี้ อันนี้คือสั่งมาจากในเน็ตพี่น้อง นี่นะครับ ดองเพิ่นดองตัวดองใส่ซอสเกาหลีพะนะก็บ่เคยกินดอกแต่ว่าก็อยากลองกินเบิ่ง เขาจะเทไปได้เพราะน้ำมันหลายพี่น้อง เราจะเทเยอะไปเพราะน้ำน้ำมันเยอะ
แข้งแข้งไปดิล่ะ น่ะมันจะเหียแทงเลย
เดี๋ยวค่อยเช็ดก็ได้ เพราะน้ำมันเยอะมากเป็นต้มพุ่นนะ เทจะถ้วยกับ อันนี้เป็นปลาแซลมอนที่พี่น้องบ่แม่นบ่แม่นแบบว่าสดๆเด้เพิ่นดองไหม ดองใส่ซอสเกาหลีไหม เกาหลีดองดองเกาหลี
เฮาก็สิบ่เฮ็ดเป็นอยู่บ่จั่งซี้
ก็ต้องเปิดใน Google ไง เปิดใน Google
หาสูตรดูเชฟปอกับเชฟเอ
ดองไม่ยากหรอก
จุ
ไม่รู้ไม่รู้เขาดองยังไง รู้แต่ว่านี่แหละแล้วก็จะมีแบบเป็นกุ้งนะทุกคนอันนี้เป็นกุ้งก็มี เป็นกุ้งดองก็มี นี่
ระวังฟงใส่หน่วยตานะ
เป็นกุ้งดองก็มี
อีหนูจ๋าหิวไหมลูก หนูหิวไหมคะ
นี่ กุ้งดองนี่พี่น้อง แฟนบอกว่าอันเธอสั่งอันนี้เสียมากินแน่มือเดือดๆดอกพี่น้องก็เลยเอออยากสั่งมาให้แฟนกินไง เธอสั่งน่าเสียมากินแน่มาสั่นเป็นว่า จะสั่งอะไรพี่น้องบ่ฮู้จะแนวสั่งก็เลยสั่งอันนี้มา
กล้องดูมกุ้งดอง
ก็เลยสั่งอันนี้มา
เอาไม่ได้ใส่อันเดียวกันเหรอ
ก็กลัวมันล้นไง ใส่นี้ก็ได้ฉันบ่อยากดอก ชูใส่น้ำพี่น้อง
อันนี้ก็จะมีปูด้วย
ปูคุณแม่ไปซื้อมา แต่ว่า หอมอยู่นะ หอม มาซิมเถอะ อุ้ยแต่ว่ากระปุกหนึ่งก็ได้ประมาณเท่าไหร่พี่น้องกระปุกหนึ่งก็ได้เต็มจานอยู่ กินน้ำก่อนดับข้าว
เดี๋ยวเราจะมาชิมนะคะ
น้ำส้ม
นี่
เป็นอย่างไรบ้าง รสชาติ
เลิศอยู่นะ
นิ่มบ่
รสชาติดีมาก
อันนี้เราจิ้มใส่น้ำจิ้มพี่น้องเมื่อกี้ละนี่
แต่ว่าจะบีเขาอยู่ใส่
วาซาบิเหรอไม่รู้
อืมเขาซื้อมาอยู่ได้หมู่บ้านเนี่ย
ใช่ไหม
เอเล่
อืม ผมไม่ใช่不是啥，你这的，我是啥？我是啥？มันก็แซ่บด้วยใช่ไหม มันก็แซ่บเกาหลีอ่ะ อืม ชิมซีฟู้ดทุกคน
อืมเออ
กุ้ง กินน้ำเข่าน้อยมันสอบพี่น้องน่าแบบว่าขึ้นบ่ออกหุงเข่าแล้วก็กินน้ำปลาเนี่ยที่แซ่บอ่ะ จึ๊บนี่ เอาล่ะ
อร่อยมาก
อืม ชิมปูครับ ชิมปู
อะไรวะ เอาเอาถาดไหม
เอา
อืม
ปูอลาสก้า ปูมาพี่น้อง
ปูม้าสดจากโค
คุณแม่ไปซื้อปูม้ามาใช่ไหมเมื่อวานหรือเมื่อวานก่อนปะ
ว่าน
ตัวใหญ่มากเลยทุกคน ตูตาโอ้ตูตาก็อยากกินเว้ย
อืม
ตูตาก็อยากกินเว้ย เกะแล้วก็สดสดกระดองพี่น้องยั่วๆ
ไม่ได้กิน ไม่ได้กินดูแล้วพี่น้องนานๆทีกินนะคะ
นี่ไง ทูตากินน้ำพอบลูก อ่าตามาออนโลหิกาลาอุองโกโลหิกาลาเอนติรามุตาเซอนกาลา suomalainen sanotaan että tämä on kala. Me voi syödä sitten laittaa suuhun. อืม กินแบบคนญี่ปุ่น
อืมอร่อย
ต้องมีเสียงมันค่อยแซ่บ คนญี่ปุ่นเนี่ยถ้ากินไม่มีเสียงเนี่ยเขาว่าอุ้ยบ่แซ่บตียังสีนามารยาทเขานะต้องมีเสียงคนญี่ปุ่นสดน้ำนี่จวด อันนี้กุ้งดอง
กล้องดูกุ้ง
ขอบคุณมากในภาษาเกาหลีกันได้ปะ ลืมไป
ขอบคุณภาษาเกาหลี
แมว ทุกคนดูจะจ้ำให้ดูนี่จะจ้วเห็นน้ำจิ้มเห็นไหม บุ้ย สุดพลัง ศัพท์ใหม่ของผู้บ้าน PYB Finland นะสุดพลัง สุดพลังไปว่าแบบเลิศ
อืม
ตุรุตะ
ซีฟู้ด
ตุรุตะ ตุรุตะ เอิ้นไปทุกทุเดียนได้ซื้อลูกไข่พี่น้อง นาริตะนาริตะเนี่ย พวกนั้นเอิ้นซิมิตะสะบตัวไป จะรูปซื้ออีหยังสิ
อาซิมิตะ
น้ำส้มวิตามินซีนาริตะวิตามินซีนี่พี่น้อง โอ้ ซูชิซาซิเซ่เซ่เซ่บะอ่า เซ่เซ่หอมใส่เท้าหินหินซิซ่า ยายซิมบ่ยาย อันนี้มีมีหัวอยู่หัวใช้เท้า อืม อันนี้คือทำไมมีดำมีเข้มพี่มันเป็นเพราะว่าอะไรเรื่องอันเดียวกัน
อันเดียวกันแปะไปมันง่ายมันสิ
อืม อืม ชี้สาวอ่ะ แซ่บ ไปว่าแซ่บ ภาษาข่อยดิ
บ้านเด็กน้อยสิได้เกิดมามีแต่หัวสั่นว่า
เป็นไงบ้างกินเสร็จอันเนี้ย
จักแล้วบ่ยายบ่
ไปหิน
หินใช่ไหม
เต็มพื้นบ้าน
หินแปลว่าอะไรพูน
เต็มหัวนะ
อืม
เกิดมาอร่อยว่า
เอา
เอาเช็ดให้น้องในลูก
นี่ล่ะหิวจิลูก มันขอนอนแล้วเหรอปะ
เช็ดจุจุ
อาจิมิตะ
ละจุจุ
อันนี้คือมันหินมากนะลูกแบบว่าว่ามันแบบเป็นเข้มข้นไง มันจะหินมันจะหินแบบสูงกว่าเพื่อนอ่ะ
เมื่อไหร่อยู่เด้
อืม
แต่มันบ่สดซื่อ
มันฟิตใช่ไหม
ก็มันฟิตไง
กินสไตล์ครอบครัวแสงทองฟินแลนด์ Family Family ขับ Family Boy เนื้อเน้นๆอ่ะ
แค่หักแค่หลุด
ระวังเคี้ยวความเนี่ย อืม
แซ่บ กระปุกก็สามร้อยบ่เนี่ยไม่ก็สามร้อย
สองร้อยกว่าบาท
เอาสองร้อยกว่า
สองร้อยแปดสิบกว่าบาท
อืม อืม
กินข้าวแล้วถ้วย หุงเข่าแต่เมื่อเด็ดเมนูแบบหุงเข่าแล้วก็ กินน้ำปลาแซลมอน กินน้ำเจียว
ซื้อมาจากกระปุกนี่
สิบกว่ากระปุก
อืม
ก็กินงาบมือแล้วกระปุกก็ได้ขันยางสินะ ช่วงนี้ต้องบำรุงปลาหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ช่วงนี้แบบเริ่มปึกปึกขึ้นเรื่อยๆนะพี่น้องนะ งูคือควายปึกคือหมากูเป็นมาเบิดแล้ว แต่ว่ากินปลากับเศร้าปึกนี่พี่น้องก็สิสลาดขึ้น อะไรลูก ซิบิตะเดี๋ยวก็อยู่มาไหน อะไรนะ
หนูหิว
เดี๋ยวนาเอฟไปเอาอยู่ลูก
หนูหิวข้าว อืม
ไม่เรากินเบิดโอ้นะ ไอ้แต่
แพรพาตั้งใจกินมากนะคะ ใครอ่ะ
อืม
ขอไข่ อะไรลูก
อันนี้เนื้อมันเลยพี่น้อง
ลูกฉันหิวข้าวแล้ว ลูกฉันหิวแล้วลูกฉันหิวแล้ว
มันบะหึม
ไม่เสีย
อืม
ไปบ้านซ่อน
โอเคพี่น้อง ลูกข่อยหิวเขาแล้ว ข่อยจะไปปั้นปูกับปลาแซลมอนให้ลูกข่อยกินใส่บักใส่บักพริกความ หาหามันซะบ่เนี่ย มันมาเลี้ยง อืม
จ๋าก็อยาก
อร่อย
เออลูกก็อยากกินอ่างมามากินนอนอยู่
จริง
โอ
โอ้ลูกโอ้
้
โอเคค่ะลูก
โอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง PYB Finland คนเก่าคนเดิมนะครับผมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์รอติดตามเลขงวดต่อไปซื้อเอาเองโลดพี่น้องสวัสดีจ้า